6 สิ่งที่จะทำให้คุณสำเร็จเร็วกว่าคนอื่นและมั่งคั่งร่ำรวยมากกว่าคนอื่น ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องราวในวันนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามเพจนี้ไว้นะครับและถ้าใครฟังจาก YouTube นะครับอย่าลืม Subscribe ช่องนี้ไว้นะครับเร็วๆนี้ Krusabai จะมีสินค้าพิเศษเดี๋ยวรอติดตามเร็วๆนี้นะครับ และก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องราวในวันนี้ Krusabai อยากให้ทุกคนพิมพ์คำนี้มานะครับฉันสำเร็จเร็วมากขึ้นกว่าเดิม10เท่าฉันสำเร็จเร็วมากขึ้นกว่าเดิม10เท่าพิมพ์คำนี้มานะครับ และสิ่งที่หนึ่งที่จะทำให้คุณสำเร็จเร็วกว่าคนอื่นและมั่งคั่งร่ำรวยมากกว่าคนอื่นก็คือการตัดสินใจ การตัดสินใจเป็นเรื่องสำคัญมากวันนี้คุณจะต้องตัดสินใจว่าคุณจะเป็นใครบนโลกใบนี้คุณจะต้องตัดสินใจว่าคุณจะสร้างอะไรบนโลกใบนี้ คุณจะต้องตัดสินใจว่าคุณจะทำอะไรบนโลกใบนี้การตัดสินใจสำคัญมาก ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับวันนี้ถ้าคุณอยากจะมั่งคั่งร่ำรวยเพิ่มมากขึ้นคุณจะต้องตัดสินใจว่าคุณจะรวยคุณจะต้องตัดสินใจว่าคุณจะมั่งคั่งร่ำรวย คุณจะไม่เอาอีกแล้วชีวิตแบบเดิมคุณจะไม่เอาอีกแล้วผลลัพธ์แบบเดิมคุณจะต้องตัดสินใจ หรือวันนี้คุณจะต้องตัดสินใจว่าคุณจะมีรายได้เดือนละเท่าไหร่ต่อเดือนนะครับยกตัวอย่างเช่นบางคนเนี่ยเขาจะตัดสินใจว่าเขาจะมีรายได้เดือนละ 100,000 บาทต่อเดือน บางคนเขาตัดสินใจว่าเขาจะมีรายได้เดือนละ1 ล้านบาทต่อเดือน วันนี้คุณจะต้องตัดสินใจว่าคุณอยากจะมีรายได้เดือนละเท่าไหร่ต่อเดือน การตัดสินใจของคุณนะครับจะทำให้คุณได้ผลลัพธ์เร็วกว่าคนอื่นและคนที่ไม่ตัดสินใจมันแปลว่าคุณได้ตัดสินใจแล้วว่าคุณจะได้ผลลัพธ์แบบเดิมคุณได้ตัดสินใจแล้วว่าคุณจะมีชีวิตแบบเดิม เพราะฉะนั้นวันนี้คุณจะต้องตัดสินใจว่าคุณต้องการอะไรในชีวิตคุณจะสร้างอะไรคุณจะมีอะไรจงตัดสินใจ และสิ่งที่สองที่จะทำให้คุณสำเร็จเร็วกว่าคนอื่นและมั่งคั่งร่ำรวยมากกว่าคนอื่นก็คือมีความชัดเจน ความชัดเจนคือพลังความชัดเจนคือพลังฟังข้อนี้ให้ดีนะครับ คุณจะต้องชัดเจนว่าคุณต้องการอะไรคุณจะต้องชัดเจนว่าคุณอยากจะสร้างอะไร คุณจะต้องชัดเจนว่าคุณอยากจะมีอะไรคุณอยากจะได้อะไรคุณจะต้องชัดเจน ยกตัวอย่างเช่น เรื่องการทำงานของคุณหรือว่าเรื่องการทำธุรกิจของคุณนะครับ คุณจะต้องมีความชัดเจนว่าธุรกิจของคุณเนี่ยมันคืออะไร สิ่งนั้นมันคืออะไร ธุรกิจของคุณมันคือธุรกิจออนไลน์ หรือว่าธุรกิจออฟไลน์ คุณจะต้องชัดเจนกับตัวเอง บางคนนะครับไม่มีความชัดเจนในชีวิตคือโฟกัสมั่วไปหมด แล้วก็ทำสิ่งต่างๆเนี่ยมั่วไปหมดครับ ถ้าคุณไม่มีความชัดเจนเนี่ยคุณสามารถไปผิดทางได้ แต่ถ้าวันนี้คุณมีความชัดเจนตั้งแต่ในจิตในใจของคุณนะครับ คุณจะเดินทางได้อย่างถูกต้อง คุณจะเห็นเป้าหมายของคุณอย่างชัดเจน คุณจะรู้ว่าวันวันหนึ่งเนี่ยคุณจะต้องลงมือทำอะไรบ้าง เพื่อที่จะทำให้คุณถึงเป้าหมายนั้น และความชัดเจนของคุณนะครับ มันจะกำหนดทิศทางชีวิตของคุณ ยกตัวอย่างเช่น วันนี้ถ้าคุณเนี่ยปักธงเอาไว้เลยว่า ฉันจะมีรายได้เดือนละ 500,000 บาท ฉันจะมีรายได้เดือนละ 500,000 บาท ถ้าคุณมีความชัดเจนแบบนี้ คุณจะไม่ทำอย่างอื่นเลย ที่มันไม่สามารถทำให้คุณเนี่ยมีรายได้เดือนละ 500,000 บาทได้ เข้าใจข้อนี้ไหมครับ คุณจะทำตามความชัดเจนของคุณ หรือยกตัวอย่างเช่น การทำธุรกิจนะครับ เรื่องการทำธุรกิจคุณก็ต้องชัดเจนนะครับ คุณต้องการสร้างธุรกิจของคุณแบบไหน คุณจะมีลูกน้องกี่คน มีพนักงานกี่คน ธุรกิจของคุณเนี่ยหน้าตามันเป็นยังไง จะต้องมีหน้าร้านหรือเปล่า หรือสามารถทำที่บ้านได้ คุณจะต้องชัดเจนกับตัวเอง ยกตัวอย่างเช่น วันนี้ถ้าคุณอยากจะทำงานออนไลน์ และคุณกำหนดเลยว่า ฉันเนี่ยจะทำงานที่บ้านเท่านั้น ฉันจะทำงานที่บ้าน ฉันจะไลฟ์สดขายของอยู่ที่บ้าน และฉันจะมีพนักงานน้อยมาก ฉันจะไม่รับพนักงานมาเยอะ คุณจะต้องกำหนดรูปแบบธุรกิจของคุณให้ชัดเจน หรือวันนี้คุณไม่ต้องการทำงานออนไลน์ คุณต้องการสร้างหน้าร้าน คุณต้องการเป็นเจ้าของร้านอาหาร คุณก็ต้องชัดเจนเลยว่าธุรกิจของคุณเนี่ยจะมีพนักงานกี่คน โต๊ะในร้านของคุณจะมีกี่โต๊ะ แล้วคุณจะจัดการยังไง คุณจะต้องมีความชัดเจน เมื่อคุณมีความชัดเจน คุณจะลงมือทำได้อย่างถูกต้อง และสิ่งที่ 3 ที่จะทำให้คุณสำเร็จเร็วกว่าคนอื่น และมั่งคั่งร่ำรวยมากกว่าคนอื่นก็คือ มีความแน่วแน่ เมื่อคุณตัดสินใจแล้วว่าคุณจะทำอะไร และเมื่อสิ่งนั้นเนี่ยมันชัดเจนแล้วนะครับ คุณจะต้องมีความแน่วแน่ คุณจะต้องลงมือทำสิ่งนั้นจนกว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันจะสำเร็จ ความแน่วแน่ของคุณจะทำให้สิ่งนั้นเนี่ยสำเร็จเร็วมาก คนที่มีความแน่วแน่เนี่ยเขาจะไม่ยอมแพ้ แต่บางคนนะครับไม่มีความแน่วแน่คือเขาเนี่ยทำทำหยุดหยุดทำทำหยุดหยุดไม่มีความต่อเนื่องเพราะเขาไม่รู้ว่าเขาจะทำสิ่งนั้นไปเพื่ออะไรเขาไม่รู้ว่าเขาเนี่ยจะมีสิ่งนั้นไปเพื่ออะไร เขาไม่รู้ว่าเขาจะทำสิ่งนั้นให้สำเร็จไปเพื่ออะไรคุณจะต้องรู้อย่างแน่ชัดว่า วันนี้คุณจะทำสิ่งนั้นให้สำเร็จเพื่ออะไรเป้าหมายของคุณคุณจะทำมันให้สำเร็จไปเพื่ออะไร คุณจะต้องรู้ why ของตัวเอง และวันนี้ถ้าคุณมีความแน่วแน่นะครับปัญหาและอุปสรรคต่างๆเนี่ยมันจะทำอะไรคุณไม่ได้เลยปัญหาและอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในชีวิตคุณนะครับ คุณจะสามารถกำจัดมันได้เพราะคุณมีความแน่วแน่คุณรู้ว่าคุณต้องการอะไร คุณรู้ว่าคุณทำสิ่งนั้นไปเพื่ออะไร และสิ่งที่ 4 ที่จะทำให้คุณสำเร็จเร็วกว่าคนอื่นและมั่งคั่งร่ำรวยมากกว่าคนอื่นก็คือ โน้มน้าวคนอื่นได้ ฟังข้อนี้ให้ดีนะครับคนสำเร็จทุกคนเขาสามารถโน้มน้าวคนอื่นได้แต่คนที่ไม่ประสบความสำเร็จนะครับเขาไม่สามารถโน้มน้าวใครได้เลยเขาไม่สามารถชักจูงใครได้เลย วันนี้ถ้าคุณอยากจะสำเร็จเร็วกว่าคนอื่นคุณจะต้องโน้มน้าวผู้คนเป็น ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับวันนี้ถ้าคุณเป็นเจ้าของแบรนด์ใช่ไหมครับคุณจะต้องสามารถโน้มน้าวคนได้โน้มน้าวคนให้มาซื้อสินค้าคุณได้โน้มน้าวคนให้มาร่วมทำธุรกิจกับคุณได้โน้มน้าวคนให้มาเป็นตัวแทนจำหน่ายบริษัทคุณได้ คุณจะต้องโน้มน้าวคนอื่นได้ถ้าคุณโน้มน้าวคนอื่นได้ธุรกิจของคุณจะเจริญเติบโต วันนี้นะครับ Krusabai อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองเช็คตัวเองดูนะครับว่าวันนี้คุณโน้มน้าวคนอื่นเก่งหรือเปล่า วันนี้คุณทำธุรกิจอะไรคุณทำงานอะไรแล้วคุณสามารถโน้มน้าวคนอื่นให้สนใจสินค้าของคุณได้หรือเปล่าลองตอบคำถามนี้ดูนะครับ และสิ่งที่ 6 ที่จะทำให้คุณสำเร็จเร็วกว่าคนอื่นและมั่งคั่งร่ำรวยมากกว่าคนอื่นก็คือ ใช้ความคิดสร้างสรรค์ คุณมีสมองอัจฉริยะและคุณมีสมองเงินล้านพิมพ์คำนี้มานะครับฉันมีสมองเงินล้านฉันมีสมองเงินล้าน วันนี้คุณจะต้องใช้สมองของคุณคิดและผลิตไอเดียสร้างสรรค์ขึ้นมาไอเดีย1ไอเดียสามารถสร้างเงิน1ล้านบาทได้ ไอเดียดีๆแค่เพียง1ไอเดียนะครับสามารถสร้างเงิน10ล้านบาทได้ เรื่องนี้นะครับ Krusabai สอนเอาไว้ในคอร์สเปลี่ยนชีวิต คอร์สเปลี่ยนชีวิต ในบทเรียนที่ 22 นะครับ ความลับของคนรวย วิธีการใช้ความคิดผลิตเงิน วิธีการใช้จิตเนรมิตเงิน และสอนเอาไว้ในบทเรียนที่ 23 นะครับ วิธีสร้างมโนภาพเพื่อเปลี่ยนจิตใต้สำนึกใหม่ การใช้พลังจิตใต้สำนึกสร้างความสำเร็จ และสอนเอาไว้ในบทเรียนที่ 24 นะครับ การใช้สมองสร้างผลลัพธ์ใหม่ การใช้ความคิดสร้างสิ่งที่ต้องการ ฟังให้ดีนะครับ คนรวยทุกคนเขาใช้ความคิดในการผลิตเงิน เขาใช้ความคิดในการสร้างเงินนะครับ และคนสำเร็จทุกคนใช้จิตของเขาเนรมิตเงิน ใช้จิตของเขาเสกสร้างสิ่งต่างๆในชีวิต ถ้าคุณเข้าใจเรื่องนี้เพียงเรื่องเดียวนะครับ คุณจะมีเงินเท่าไหร่ก็ได้ คุณจะผลิตเงินเท่าไหร่ก็ได้ในชีวิตของคุณ วันนี้ Krusabai มาตอกย้ำคุณครับว่าคุณมีสมองอัจฉริยะและคุณมีสมองเงินล้าน คุณจะใช้ไอเดียของคุณสร้างอะไรก็ได้ และคำถามสำคัญสำหรับวันนี้ก็คือ วันนี้คุณมีไอเดียสร้างเงินล้านหรือยัง คุณมีไอเดียสร้างเงินล้านหรือยัง ถ้ามีแล้วนะครับ พิมพ์มาบอก Krusabai หน่อยว่าไอเดียของคุณเนี่ยคืออะไร และถ้าใครยังไม่มีนะครับ คุณจะต้องคิดขึ้นมา คุณจะต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ของคุณ และสิ่งที่ 6 นะครับ ที่จะทำให้คุณสำเร็จเร็วกว่าคนอื่น และมั่งคั่งร่ำรวยมากกว่าคนอื่นก็คือ ไม่ล้มเลิกทำจนกว่าจะสำเร็จ การทำบางสิ่งบางอย่างแบบจงใจสร้าง การทำบางสิ่งบางอย่างแบบไม่ล้มเลิกนะครับ มันเป็น mindset ของคนสำเร็จ วันนี้ไม่ว่าคุณตัดสินใจว่าคุณจะทำอะไรแล้วนะครับ คุณจะต้องทำสิ่งนั้นจนกว่าสิ่งนั้นมันจะสำเร็จ คุณจะต้องลงมือทำสิ่งนั้นจนกว่าสิ่งนั้นมันจะสำเร็จเสร็จสิ้นนะครับ ถ้าไม่สำเร็จเนี่ยคุณอย่าหยุดทำเด็ดขาด แต่คนส่วนใหญ่นะครับที่ทำบางสิ่งบางอย่างไม่สำเร็จมันเป็นเพราะว่าเขาเนี่ยล้มเลิกกลางคัน เขายอมแพ้ไปก่อน เขาทำแบบไม่ต่อเนื่อง ผลลัพธ์จึงไม่ได้ ผลลัพธ์จึงไม่เกิด วันนี้ถ้าคุณตัดสินใจว่าคุณจะทำอะไรแล้วนะครับ จงทำสิ่งนั้นให้สำเร็จอย่าล้มเลิกเด็ดขาด คุณมีหน้าที่ทำ ทำ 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 และทำอย่างต่อเนื่อง และการที่คุณลงมือทำนะ คุณจะต้องลงมือทำแบบมีความสุข มีความสุข มีความเบิกบานในการ action มีความสุขในการลงมือทำนะครับ ถ้าคุณทำต่อไปเรื่อยๆ ทุกวัน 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 สิ่งนั้นมันจะสำเร็จแน่นอน สิ่งที่คุณปรารถนาต้องการเนี่ย มันจะสำเร็จแน่นอน และนี่ก็เป็น 6 สิ่งที่ทำให้คุณสำเร็จเร็วกว่าคนอื่นและมั่งคั่งร่ำรวยมากกว่าคนอื่น และถ้าใครอยากจะสำเร็จมากกว่าเดิมอยากจะมั่งคั่งร่ำรวยเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมนะครับไปสมัครเรียนคอร์สเปลี่ยนชีวิตคอร์สเปลี่ยนชีวิตจำชื่อคอร์สนี้ให้ดีนะเพราะว่าคอร์สเรียนนี้สามารถเปลี่ยนชีวิตคุณได้ คุณจะได้เรียนรู้เรื่อง 14 ขั้นตอนการเปลี่ยนจิตให้เป็นเศรษฐีวิธีการสร้างชีวิตใหม่ให้รวยขึ้น 10 เท่า 14 ขั้นตอนนี้นะครับเนื้อหามาจากต่างประเทศมาจากดร.โจ ดิสเพนซา ถ้าคุณทำตาม 14 ขั้นตอนในคอร์สเรียนนี้นะครับคุณสามารถรวยขึ้น 10 เท่าได้คุณสามารถดึงดูดเงินได้แบบไม่จำกัด และคุณจะได้เรียนรู้เรื่องวิชาดึงดูดเงินแบบไร้ขีดจำกัดให้เงินหลั่งไหลเข้ามาหาคุณอย่างต่อเนื่องเงินไหลเข้าบัญชีทุกวัน ถ้าใครอยากจะดึงดูดเงินได้ทุกวันนะครับถ้าใครอยากจะให้เงินเนี่ยหลั่งไหลเข้ามาหาทุกวันนะครับคุณจะต้องไปเรียนบทเรียนนี้แล้วคุณจะดึงดูดเงินได้เงินจะไหลเข้าบัญชีคุณทุกวันทุกวันทุกวัน ครูสบายเองก็ใช้เคล็ดลับนี้ในการดึงดูดเงินเช่นกัน ใครสนใจสมัครเรียนนะครับพิมพ์สนใจได้เลยหรือจะทัก Inbox ไปที่เพจ Facebook Krusabai ก็ได้นะครับเดี๋ยว Krusabai จะให้ราคาพิเศษ และถ้าใครฟังจาก YouTube หรือว่าฟังจาก TikTok นะครับ Krusabai ปักลิงก์เอาไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับคุณสามารถทักลิงก์มาสมัครเรียนได้เลยเดี๋ยว Krusabai จะให้ราคาพิเศษ และไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนบนโลกใบนี้นะครับคุณสามารถสมัครเรียนคอร์สเรียนนี้ได้เพราะลูกศิษย์ Krusabai หลายๆคนนะครับสมัครเรียนมาจากต่างประเทศล่าสุดเนี่ยมีสมัครมาจากประเทศนอร์เวย์ และมีนักเรียนบางคนนะครับสามารถทำเงินล้านได้สำเร็จแล้วนะครับใครสนใจสมัครเรียนรีบทัก inbox ไปสมัครเรียนได้เลย และถ้าใครสมัครเรียนเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันในคอร์สเรียนวันนี้ Krusabai ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ